สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้มาทำอะไรครับผม
มายืดผมครับ
มายืดผมเนาะ ก่อนหน้านี้ก็เคยมาอยู่เนาะใช่ไหมตอนนั้นเราทำอะไรไปนะ
ครับมา ก่อนก่อนหน้านั้นมาทำเคราตินสดครับ
ครั้งแรกเนาะ
ครับครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็พาเพื่อน พาเพื่อนมาไหมวะ
ใช่ครับพา
พาเพื่อนมาตัดผม
พาเพื่อนมา
นะครับ พี่พี่ได้ยืดผมฟรีให้อ่าเพื่อนน้องไปใช่ปะแล้วตอนนี้เพื่อนน้องเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีครับ
สบายดี ยังยังทำงานอยู่ที่เดิมไหมครับ
ทำงานอยู่ที่เดิมครับ
อ๋อทำงานอยู่ที่เดิมนะครับเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ไหมหรือว่าอะไรนะพนักงานล้างจาน
พนักงานล้างจานครับ
ใช่ไหมครับ วันนี้ว่างเหรอครับ
ใช่ครับวันนี้วันหยุดผมครับ
เหรอ เออพี่ถามหน่อยตอนที่เรา ล้างจานนี้ก็คือขอโทษนะถามถามนิดนึงนะครับเนาะก็ เราได้วันละเท่าไหร่ครับ เป็นเดือนไหมหรือว่าเป็นวันเป็น
เป็นของผมเป็นเดือนครับ
อ๋อเป็นเดือนเหรอ
ครับ
อ๋อเราเอาเป็นเดือน
ครับ
มันตกเฉลี่ยเดือนละเท่าไหร่ครับ
ของผมเดือนละประมาณหมื่นหนึ่งครับ
อ๋อประมาณหมื่นหนึ่ง โอ้นี่ นี่พนักงานล้างจาน เงินเดือนหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ผมไม่ได้ทำแผนกล้างครับทำผมทำแผนกผู้ช่วยครัวครับ
อ๋อผู้ช่วยกุ๊ก
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ๋ออ๋อแต่น้องน้องอีกคนหนึ่งคือเป็นแผนกล้างจาน
ใช่ครับ
อ๋อเป็นผู้ช่วยกุ๊กก็ถึงว่าได้เงิน อ่าประมาณหมื่นหนึ่งเนาะน่าจะอยู่กับเขานานแล้วด้วยมั้ง
ใช่ครับ
กี่ปีละ
ได้ประมาณแปดเดือนนะครับ
อ๋อแปดเดือน
ครับ
ก็คือใกล้ๆจะปีหนึ่งละ เห็นเราบอกว่าไอ้ ที่ห้องเราน้ำท่วมไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับน้ำท่วม
เออ มันมันเป็นอะไรอ่ะมันฝนฝนมันตกเหรอ
ใช่ครับฝน
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วมันระบายไม่ทันครับ
ก็คือเป็นถนนเหรอถนน ถนนหรือว่าเข้าหอเลย
ใช่ครับ มันเข้าข้างๆหอครับ
อ๋อเข้าข้างๆหอ
ใช่ครับแล้วแล้วมันก็ละลายมันก็ระบายไม่ทันครับ
แล้วมันไหลเข้าเข้าเข้าห้องเราไหม
ไหลครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เต็มเลย ใช่ครับ
อ้าวแล้วแล้วเราทำไง
ก็เอา
เอาถัง
น้ำเอาน้ำออกครับ
เอาน้ำออก
ใช่ครับ
อ๋อลำบากเลยเด็กอย่างเงี้ย
ใช่ครับไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนเลย
ใช่ครับ
แล้วเจ้าของหอว่าไงครับเจ้าของหอแบบ
นอนนอนแต่ เจ้าของหอก็มาดูอยู่ครับ
แล้วเขาลดค่าห้องค่าอะไรให้ไหม
ก็เขาก็ลดเขาก็ลดอยู่แล้วครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ ห้อง สองพันห้าครับ
ห้องสองพันห้ามีแอร์ด้วย
ใช่ครับ
อันนี้คือราคาที่โอเคแล้วใช่ไหม
แต่เขาลดให้ครับที่ที่จริงเป็นสองเป็น สามพันห้าครับ
เอ้าเหรอ อ๋ออ๋อปกติคือ สามพันห้าเลยแสดงว่าห้องก็ต้องดีหน่อยดิ
ใช่ครับ
เฟอร์นิเจอร์ครบ
ครบครับ
โอ้โห
ไม่มีแค่ตู้เย็นครับ
ไม่มีแค่ตู้เย็น อืม มาเช่าห้องพี่ไหมล่ะครบทุกอย่างเลย <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวถามเรื่องเรื่องผมเราหน่อยเนาะ
ไกล
ก็คือ ผมเราเนี่ยก็คือเคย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 ผ่านการทำเคราตินอย่างเดียวเนาะ
แต่เคยยืดตั้งนานแล้วครับยืดตอนมสามครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อ อ๋อ แต่ตอนนี้คือเราไม่ได้เรียนแล้วอะเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ไม่เคยยืดอีกเลย ไอเชื้อยืด เชื้อที่แบบยืดเอาไว้ก็น่าจะแต่ว่ามันก็เหลืออยู่ใช่ปะ เหลือแบบปลายๆนิดหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อืมเราจะไปปลายๆนิดหน่อยนะ เราจะตัดผมด้วยไหม หรือว่าชอบยาวๆเนาะ
ไม่ เอายาวๆครับ
เอายาวๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ทรงผมคนไร้บ้านเลยตอนเนี้ย เพราะว่า
คนเก็บขยะครับ
คนเก็บขยะเย้
<laughs>
<coughs> เราออกกี่ทุ่ม
เที่ยงคืนครับ
หมายถึงเก็บขยะ
<laughs>
วันนี้อ่ะจริงๆมันก็เป็นวันวันหยุดร้านนะวันเนี้ยแต่ทีเนี้ยพี่ก็ไม่ได้ไปไหน ก็เลยว่าโอเครับนัดน้องเนาะแล้วก็เราก็มาทำกันเนี่ยดูนะครับประตูร้าน เนี่ยนะครับประตูร้านก็ ไม่ได้เปิดนะครับเราเข้ามาทางนี้นะครับ เราเข้ามาทางหลังบ้าน นะครับผม โอเคเดี๋ยวพี่ยืดให้แบบหล่อๆเนาะ ครับผมครับ น้องกินข้าวหรือยัง โอเค เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็ ดีนะครับ ได้อยู่ครับ
หล่อเลยเนาะใช่ไหม ดูดูเส้นผมดิ ดูเส้นผมนะครับ โอ้ สลวยนะ ผมสลวยเลย ทำเสร็จแล้วไปไหนครับเนี่ย
ก็ไปห้องก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้านครับ
อ๋อ วันนี้วันหยุดเราเนาะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค วันนี้พี่ก็ขอบคุณนะที่ ให้ความไว้วางใจแล้วก็มายืดผมกับพี่เนาะ โอเค ยังไงก็พี่ก็เป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้เรา เราทำงานอ่ากลางคืนเนาะใช่ไหม ออฟดึกใช่ปะเข้ากี่โมงอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เข้าบ่ายสอง
บ่ายสองเลิกตีห้า
เลิกเที่ยงคืนครับ
อ๋อ เลิกเที่ยงคืนเอาแล้วตีห้านี่หมายถึงว่า
นอนไม่หลับครับ
อ๋อ นอนไม่หลับ
ใช่ครับนอนนอน
ดีดดีด
นอนเช้านอนเช้า
<laughs> นอนเช้านอนเช้าก็เล่นเกมเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยเนาะ
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการดูแลนะครับ หลังจากที่เราทำไปนะครับผมห้ามสระผมหนึ่งวันเนาะนะครับสระผมเนี่ยสามารถโดนน้ำได้ แต่ห้ามโดนแชมพูหนึ่งวันหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เริ่มสระผมสระผมเนี่ยให้เราสระผมเสร็จแล้วให้ใช้ทรีทเมนต์หลังหลังจากที่เราล้างแชมพูออกนะครับ ใช้ยังไงนะครับใช้แทนครีมนวดได้เลยนะครับหรือว่าเรามีเวลาเราก็สามารถที่จะหมักไว้ได้ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับในในช่วงอาทิตย์แรกนะครับแต่แต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือทำทุกวันก็ดีนะครับเพราะว่าช่วงแรกก็คือเกล็ดผมมันจะเปิดเนาะเราก็ต้องเติมเต็มสารอาหารเข้าไปนะครับเพื่อให้เกล็ดผมมันปิดมันจะทำให้ผมของเรานะครับไม่แห้งเสียแบบระยะยาวหน่อยสังเกตไปก็คือถ้าเราไม่ได้บำรุงแต่เริ่มต้นก็คือเวลาผ่านไปสักประมาณเดือนสองเดือนผมเรามันจะเริ่มแห้งกรอบเนาะ โอเคนะครับ
ครับ
ครับผมตามนั้นเนาะโอเคครับเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบนะครับผมยังไงท้ายคลิปนี้ช่างนิกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่างนิกที่ลงนะครับผมและที่สำคัญนะครับผม ดูคลิปไปจะมีโฆษณาขึ้นนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับผมเพื่อให้ช่างนิกนะครับผมได้มีรายได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแต่ถ้าข้ามโฆษณาช่างนิกจะไม่ได้ตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยนะขอบพระคุณทุกคนครับผม